เดือนแจ้งเลยพี่น้องสังเกตเบิงเดือนแจ้งเห็นเดือนเห็นดาว เต็มท้องฟ้าอยู่สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนเย็นๆหลังจากที่ตะเวนตกดินแต่ว่ามื้อนี้มาแปลกแต่เก่าค่ำมาหนาวลมแห้งลมเย็นๆแต่มื้อนี้เงียบแต่ว่าก็เย็นๆน้อยๆอยู่เสียงจิ้งหรีดซีซ้อนห้องคือสิเบิดผลแล้วพี่น้องฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วน้ำให้หน้าตากาก็เริ่มแห้งแต่ว่าป่าก็ยังลงโตงอยู่บรรยากาศเถียงไร่เถียงนายามเย็นเฮ็ดหยังกินยายลี
โอ้ยตกกบสบายดีพี่น้อง
ต้มกบผู้ใดไปหากบมา
โอ้ยซิมร้านเอาไห้เช้าซิมอนก้อนชัย
เออสิมองก็ใส่แล้วเขาไปใส่เบ็ดซุมื้อ
เออคืนนี่ชุเพิ่นไปใส่เบ็ด
มื้อนี้ก็ไปบ่แม่นบ่
บ่บ่ได้ไปมื้อนี้
เออคือจะเห็นแวบๆบางค่ำหัดลงทุ่งนาจะเข้าไปหยัง
จัก
อืม
บ่ได้ไปนะบ่ได้เฮ็ด
ยังบ่ได้กินข้าวแลงติ
ยัง
หังกะต้มกบพี่น้องอาหารแลงสองเท่า
แม่น
ปลาน่ะกินเบิดหรือยัง
ยังอยู่
ยังอยู่
เออ
มันบ่ตายเบิดบ่คังบ่อันมื้อนี้ปลาลงโต่งหลายได
กินแต่ป่าเนาะ เออ
ปลาซิวลงลงเครื่องถังหัดตั้งแต่เช้ามามีไผลงไปยามมันเน่าเครื่องนึงมาเทเป็ด
ของถาม
ที่เหลือแล้วก็ตัวเป็นมันก็เลือกมกอยู่
เออ
ปลาข้อปลาเค็งนั่นก็หลายเติบ
เออขังโลด
อืมก็เดียวว่าปลาเบิดแหละ
เออเช้านี้ร้อยถามอยู่ว่าไผลงไปยามมีบ่มีไผลงอำมาลาน่ะว่าสิลง
แท้ก็น้ำบ่แทบสิบ่ไหลเลยเด้พากันบืนลง
ทุกคนไปไปห้วยม่วงเช้านี่นะถามกันเด้เพิ่นว่าเออกูสิลงไปยามอำมาลาเพิ่นว่าลงโลดเขาว่าบ่
อืม ข้อยถามก็บ่เห็นมีไผลงยามโต้งแต่ว่ารอบแลงก็บ่เห็นลงไปเลยเด้
เออ
ข้อยก็เลยลงไปช่วงสี่โมงนี่แหละ
เออ
เพราะว่าปลาซิวเต็มอยู่
โอ้ยแต่สิได้เนาะ
ตายกองอยู่เด้
ขอพาพากันไปห้วยม่วงมื้อนี้
ไปเลี้ยงงัวเขาก็บ่ได้ไปซ่องเบิ่งเนาะเพราะว่าน้ำบ่ไหลเด้
นี่เจ้าก็บ่ฮอดบ่ได้ไปชอบ
มากะปลาข้อก็มีแต่รุ่นลูกมันปลาข้อปลาดุกซ้ำนิ้วมือนี่
เออแม่น
เอาไปเทลงสระเบิด
เออปล่อยหล่นนะบ่กี้เอ้ย
บอกกะเดียวว่าบ่มีปลากินอัน
บ่ยังอยู่บ่กี้
สิเอามาให้เพราะว่า
เออ
อันลงไปยามแต่เทื่อก็ได้อยู่แต่ว่าเอามาแล้วบ่ค่อยมีผู้ใดกินก็เลยเอาไปเท
ได้ เออบ่ค่อยกินนั่นเด้
อืม ช่วงนี้ก็เบื่อป่าพี่น้องป่าหลาย
เออเทโลด
กำลังเตรียมอาหารเย็นสองเฒ่าเนาะเพิ่นก็อยู่สองเฒ่าเพิ่น
แม่น
ลูกชายลูกไผ่ก็ไปทำการทำงานหาเงินสู้ชีวิต พากันนอนหรือยังเถียงแล้วนี่เหรอคือมิดซีเลยอยู่เถียงหน้าเจแหละแต่มื้อนี้เขาบ่ได้ไปใส่เบ็ดว่าซั่นเอาเฮ็ดหยังกินข้าวแลงแล้วกินเรียบร้อยแต่เก่าไปใส่เบ็ดมื้อนี้งดไปใส่เบ็ดซุมื้อเจแหล่ไปใส่บ่อยู่พรใส่เลยซะพ่อแม่ไม่อยู่นะจ๊ะขึ้นอุดมไส้บ่ขึ้นบ้านสามีเพิ่นญาติพี่น้องป่วยอันนั้นก็ดีพี่น้องได้หยังกินแลง
หัวจิโร่
ฮะ
หัวจิโร่
ขวดจิล่อผู้ใดไปขุด
อ้าว
ไปขุดอยู่ไส
ทางเพื่อน
มีบ่ช่วงนี้จิล่อมันเริ่มออกทางแล้วพี่น้องพอมันอยู่ในช่วงผสมพันธุ์ช่วงวางไข่นะยามเกี่ยวข้าวเนาะมันสิออกมาแถวข้างทางหม่องเป็นแปลนเด้ไปหาเห็ดมื้อนี้ก็หลายหลายควายมันน่ะทางห้วยแดงอ่ะเพิ่นกินข้าวกับขวดจิรอจิโปมพากันไปหาขุดว่าซั่นบ่เห็นหน้าหลายมื้อพี่น้องก็เลยมาจอบจอบช่องซ่องเบิ่งว่าเขาไปไสกันเบิดแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่กันสองไอ้น้องพ่อแม่ก็อยู่แน่บ่ค่อยอยู่แน่เนาะแต่ว่าข้าวเพิ่นน่ะใกล้สิเกี่ยวเด้เหลืองแล้วสุกแล้วอาจสิเกี่ยวภายในอาทิตย์นี้ก็บ่ฮู้
แม่บอกคันเมื่อวันจันทร์ฝนบ่ตกแล้วที่เกี่ยว
สิเกี่ยววันจันทร์มื้อนี้วันหยังวะพุธหรือพฤหัสวันพฤหัสเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์เจแหล่บอกว่าสิเกี่ยวข้าววันจันทร์พี่น้องจ๋าคันฝนบ่ตกฝนน่ะใช้สิมาตกแห้งแล้งปานนี้เมื่อคืนนี่ไปใส่เบ็ดกบได้อยู่บ่ไปใส่อยู่ห้องหรืออยู่ไร่นาแถวห้องแต่เขาก็ขยันไปหากินอยู่พี่น้องแต่ละมื้อก็หลักๆก็ไปใส่เบ็ดกบอันป่าเบิดแล้วยังอยู่โพดโพขังเป็นเดือนป่าตั้งแต่ป่าลงโตงพู้นแหละพี่น้องแต่ตอนนั้นก็บ่มีมาให้เพิ่นอยู่เนาะพอวังค่ำนี่บ่มีลงไปยามโตงก็เอาไปเทปล่อยซะครึ่งนึงที่เหลือก็ขังไว้อยู่คันบ่มีปลาก็สิเอามาให้แต่ส่วนใหญ่เขาบ่ค่อยกินปลาแล้วพี่น้องเบื่อปลาแล้วแต่ละมื้อมันก็อยู่แต่กับปลาปลาก็ได้อยู่ซุมื้อหั่นล่ะไปยามโตงซุมื้อแต่เขาบ่ค่อยอยากปลาแต่ละมื้อก็ไปใส่เบ็ดกบมื้อนี้งดเนาะแต่ว่ายายลี่ก็กำลังต้มกบก็ได้ กบเขานี่แหละ ได้หลายบ่
ประมาณโลกว่า
ได้โลกว่า กบกับเขาซื้ออัน ขายกันกิโลละร้อยยี่สิบบาทพุ่นนี้พี่น้องกบใหญ่เนาะ เขาไปใส่ก็พอได้อยู่กลุ่มอยู่กลุ่มกินเพราะว่าซุมื้อนี่ก็บ่ได้บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะว่าง่ายๆแต่ละแต่ละมื้อก็เปลี่ยนกันไปเลี้ยงงัว แต่ไปเลี้ยงงัวคนเดียวเปลี่ยนกันไปคนละมื้อ แต่เขาก็อยู่ได้นี่แหละ หาอยู่หากินหายิงนกยิงหนูแต่ละมื้อบ่ได้อยู่ บ่ค่อยเห็นเขาดอกเนาะ แต่วันนี้งด ไปใส่เบ็ดกบ เจแหล่ก็บ่อยู่ ขึ้นนั่นพุ่นแหละญาติเพิ่นก็ป่วยเนาะ ก็อยู่กันสองไอ้น้องพี่น้องนี่แหละที่นอน เพิ่นสองคน แต่ว่าเจแหล่เพิ่นนอนอยู่นี่แหละนี่มุ้งเพิ่นเห็นบ่เพิ่นนอนอยู่นี่ ที่โล่งๆอันนั้นลูกชายนอนเนี่ย แต่ลูกสาวก็นอนกับคุณยายอยู่บ้าน เนาะ บรรยากาศเถียงไร่เถียงนา ค่ำมาก็สิได้ยินแต่เสียงจิหรีดจีซ้อนฮ้องพี่น้องเงียบเด้บ้านนอกเฮา แบบว่าค่ำมาว่าแต่หกโมงตะเว็นตกมืดโลดซุมื้อนี่มันมืดไวค่ำไวเนาะห้าโมงกว่ามันเริ่มมืดแล้ว ยามเกี่ยวข้าวจั่งซี้ยามหนาว บ่คือยามดำนายามดำนานานค่ำนานมืด แต่เขาก็บ่ได้ไปไสพี่น้องอยู่นี่แหละ เขาบ่เคยไปไปเล่นไปเที่ยวหรอกนอกนอกจากว่าเขาป่า มื้อเช้านี่มีไผไปหาเห็ด
อีพ่อไปหา
ได้บ่
ได้ประมาณกระต่าหนึ่งตอนเช้ากับตอนเพลก็ได้ประมาณครึ่งกระต่า
ปาดโธ่ เพิ่นก็หมานเห็ดปวกเด้พี่น้องเพิ่นก็ไปหาเห็ดปวก แต่ส่วนใหญ่น่ะสิเป็นอัน พ่อเพิ่น ไปหาตอนเช้าก็ได้กระตาหนึ่งว่าซั่นตอนเที่ยงก็ได้กระตาหนึ่ง ไปหาแถวนี้ แต่บ่มีไปก็ไปโคกใหญ่
เรา เราบอกเขาเก็บนำเราก็เลยบ่ได้ได้
อืม จักสิกินอิหยังพี่น้องแต่ละมื้อบ้านเฮา ก็กินปบกินกบกินเขียดกินปลาจั่งซี้ยามเห็ดก็กินเห็ด อ่ะเราไปเรามาบ่หรือว่านอนพุ่นเลย
มามา
มา
ไม่ติด
เงียบมื้อนี้บ่ลมเด้แต่เก่าค่ำมาน่ะลมจนหนาว แต่มื้อนี้เงียบธรรมดาแต่ยามมื้อเช้าน่ะหมอกลงแฮงเนาะ เจแหล่เพิ่นสิเกี่ยวข้าววันจันทร์พี่น้องแต่ว่าข้าวเพิ่นน่ะสุกก็ได้อันแถวผู้ดำก้อนนั่นแหละ ก็บ่ได้เบิดท่งดอก คันแม่นเกี่ยวหลายคนก็ประมาณมื้อหนึ่งก็คือสิแล้วซุมข้าวสุกแต่ว่าอีกบ่กี่มื้อก็สิได้เกี่ยวต่อเพราะว่ามันก็เหลืองไล่เลี่ยกันเนาะเพราะว่าอยู่นาบ่มีก็เหลืองแล้วแต่ก็อาจสิเกี่ยวในไวๆนี่ล่ะเกี่ยวข้าวก็อาศัยซอยกันเพราะว่าญาติพี่น้องหลายก็ผู้ใดว่างก็ซอยกันผู้ใดบ่ทันสุกก็ซอยกันเกี่ยวเนาะเพราะว่าข้าวมันก็บ่ค่อยได้สุกพร้อมกันแต่ว่าเกี่ยวก่อนหมู่ก็บ่อึดผู้ซอยมาม่าหมดยังหมดแล้วพี่น้องซื้อมาม่ามาให้มื้อนั้นกล่องหนึ่งกินเทื่อละจักห่อ
เดี๋ยวเขากินดู
มื้อละสามเทื่อกินเทื่อละสองสามห่อสองคนกะมื้อละห้าห่อหกห่อจั่งซี้ไข่นี่เอาเอามาให้สิบฟองเอาไปใส่ตู้ไว้เด้อมันจังบ่เน่าเพราะว่าเอาไว้ข้างนอกโอ้ยมันบ่เน่าดอกบ่เกินสามมื้อต้มใส่แทนมาม่าบ่ได้ต้มใส่ดอกเขาก็เอามาทอดมาคั่วคั่วไข่พี่น้องเนาะเป็นอาหารที่กินง่ายไข่มาม่าปลากระป๋องแต่ส่วนใหญ่ปลากระป๋องบ่ได้กินดอกมันแพงซุมื้อนี้ป๋องละสามสิบพุ่นน่ะสามสิบบาทซื้อไข่ก็ได้ตั้งหลายฟองกินตั้งหลายเทื่อเนาะแต่ก็บ่ได้เป็นตาย้านพี่น้องเพราะเขาอยู่เขาก็สิ้นแล้วตั้งแต่น้อยจนใหญ่เขาก็อยู่กันสองคนจังซี่แหละบางเทื่อพ่อแม่บ่อยู่เท่าใดมื้อเขาก็อยู่กันเองยามมื้อแลงแล้วก็นึ่งข้าวเองบางเทื่อก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองเนาะแล้วไปแต่เว้นผู้รู้ว่ากินข้าวแล้วจังไป
นั่งกับไปเมื่อกี้
ไปวันนี้อันนั้นก็สิเป็นอันบ้านลุงเลินพี่น้องที่เห็นไฟน่ะเนาะมันบ่ได้ไกลกันดอกแต่ว่ามันมันมืดด้านหลังนี่ก็สิเป็นสวนอ้อยแต่กี้เนี่ยมันเป็นป่าเบิดมันเป็นตาย้านแถวนี้มีแต่ป่าแนมบ่เห็นกันแต่กี้เพิ่นบ่มีไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าก็หั้งก็สิมาวางนี่แหละสิบกว่าปีที่แล้วแต่ซุมื้ออยู่เถียงไร่เถียงนาก็สบายเขาบ่ค่อยเข้าไปอยู่บ้านดอกก็บ่ได้เป็นตาย้านสมัยแต่กี้นั้นป่าหลายไฟก็บ่มีแล้วข้าวแล้วก็เมืออยู่บ้านยามนาแล้วก็ออกมาอยู่เถียงไร่เถียงนาจั่งซี้เนาะนึกว่าเขายังบ่ทันได้กินข้าวก็เลยเอาไข่มาให้ย้านบ่มีแนวกินว่าสิเอาไข่มาให้ทอดแต่เขากินข้าวแล้วเรียบร้อย เนาะ มื้อนี้บ่ได้ใส่ไปเบ็ดบ่ได้ไปใส่เบ็ดกบแต่เก่าเพิ่นไปใส่เบ็ดกบเด้แต่ละมื้อ บ่ได้ขายบ่ ใส่กิน บ่ได้ขาย แล้วแต่พี่น้องบางมื้อก็สิเห็นอยู่กับบ่าวหมีบางมื้อก็บ่ได้เห็นก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเกี่ยวข้าวก็สิ บ่ได้ไปไสเกี่ยวข้าวซุมื้อ ต่อไปเกี่ยวข้าวแล้วก็สบายบ่ได้เลี้ยงงัว ผูกแถวทุ่งนาล่ะเกี่ยวแล้วข้าวก็ปล่อย ก็ว่างบ่ได้มีหยังเฮ็ด เนาะ ช่วงนี้ก็แต่ละมื้อก็ เลี้ยงงัวซุมื้อ สองไอ้น้องนี่ล่ะ ส่วนใหญ่กลางคืนก็เขาบ่ค่อยอยู่เด้ ไปหาเยื่องยิงนกยิงหนู แต่ว่าคุณยายบอกสอนตลอดว่า ถ้าวันพระ ห้ามไปใส่เบ็ด ห้ามไปหายิงนกยิงหนู แต่ซุมื้อนี้เขาก็บ่ไปถ้าวันพระ แต่กี้น่ะบ่ได้ฮู้วันวันหยังก็ไปเบิด คุณยายหายแล้วก็เลยยา งดทุกวันพระ อยู่กันสองไอ้น้อง เนาะ กินข้าวแล้วก็นอน สองคนนี่ล่ะ
จักสิเฮ็ดหยังเราก็เลยปิ้งให้มันเบิด
เลาะหาแนวกินได้เดี๋ยวนี้ ไปเอาหน่อไม้มาแต่ใส่นี่
อีแม่เอามาแต่บ้าน มาแต่เฮือน
สิแกงติ
เราสิต้มไว้แต่ว่าบ่บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดหยังกิน
ปิ้งปีกเป็ด
ปิ้งปีกเป็ดท่านผู้ชม พี่เอาเมื่อคืนนี่ก็ปิ้งบ่เบิด
สบาย ปิ้งแล้วตอนบ่เบิดบ่อยากกินปลาก็เลยปิ้งอันนี้อีก
กับผัดเห็ดซั่นบ่
แม่นผัดกะเพราเห็ดแม่น
เห็ดปวก มื้ออื่นสิไปหาเห็ดอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยสองใจ
ซิมอนพอใช่ว่าพ่อเขาไปตอนเช้าน่ะเอามากระตาหนึ่ง
แม่น
ตอนเพลน่ะก็ไปเอาอีกกระตาหนึ่ง
อ่า
อืม
คันไปก็เราสิไปกับเด็กน้อยบ่วะ
แล้วก็ไปเท่านี้แล้วแล้วว่าอัน อันเขาเก็บนำ
อืม
แสดงว่าได้หลายอยู่เด้
มันออกเรื่อยๆน่ะ
แต่ว่าสวรเราบ่ไป
ไปบ่
เขาก็อยากไปอยู่หั่น จักสองจิตสองใจ แต่ไปมื้อเช้านี่ก็ได้อยู่ได้แบบว่าเขาบ่อยากไปย่างไกลดอกไปก็ไปหาแถวนั้น
เด้นี่ ไปแถวนี้แล้วก็ไปพี่ปราสาท กองมานี่เราเก็บดอกจูมเราเลยอยากไปเบิ่ง เราบ่รู้มันสิออกตื่มบ่ได้
กำลังเตรียมกับข้าวท่านผู้ชม
มันสิได้กิน
อันนี้จะเป็นย่างปีกเป็ดท่านผู้ชม อันนี้ผัดเห็ดปวก ต้มไก่เหลือตั้งแต่ตอนเที่ยง อืม นี่แหละเมนูอาหารเย็นวันนี้ กินเท่าที่มี มามาพี่น้องจ๋ามากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
มาเด้อ
เบื่ออาหาร ไปถามเถียงมันได้ก็บอกว่าบ่อยากป่า เออ ป่าตั้งแต่สมัยลงโต่งเขาบอกว่ายังขังอยู่ ยายลี
ผมคือเห็นบ่
ซิมอนก็ว่ายังเอา
นี่ทานเห็ด
ป่าที่หามาได้ก็ไปเทลงสาเบิดพี่น้อง
อันนี้จะสดแห้งแต่มันเค็ม
หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วรอบแรก ซุ้มมันสุกแถวหนึ่ง ข้าวหาหกรถ มื้อเช้านี่ปั้นแล้วเรียบร้อยสีแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ยังได้กินข้าวเก่าอยู่ ข้าวใหม่ว่าทันได้กินดอก เอาไว้ให้มันเก่าก่อนจะกิน ข้าวเก่ายังหลายบ่
เบิ่งในตัวสีมานะยัง
กลัวสิได้กินข้าวใหม่นะกลัวกินข้าวเก่าให้มันเบิดก่อน สีมันเป็นเท่าไรกระสอบ ได้จักกระสอบก่อนมื้อเช้านี่
สาม สามจุดหกทั้งสี่ล้าน
รวมทั้งเบิด
อืม
ได้สามสิบหกกระสอบ หน้าแถวหนึ่งพี่น้องก็ถือว่าหลายอยู่ ยายรุ่นเพิ่นว่าย่านบ่ฮอดสามสิบสอบดอกเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าไปสีมันก็ได้หลายอยู่ ได้สามสิบหกกระสอบ เอาขึ้นเล่าเรียบร้อย
แม่น
เขาเจ้ามาปั่นให้แต่เช้า เอารวมตัวเขาเอาบ่หรือว่ายังบ่ทันรวม
เขาบอกเอา
เขาสิมาเอาอีกรอบ นี่ไปอีกรอบอืม เขาโฮมไว้
แม่น
มันได้น้อยเนาะ
เขาเอาไปเลย
แบบคล้ายๆคือมัดจำไว้แบบว่าเออใบให้เอาเจ้าอื่นนะนะรอบหน้าเขาก็มาอีก ร้อยเท่าไหร่สรุป
หก
ร้อยละหก เขาเจ้าเอาค่าอันปั้นเข่าอ่ะ ร้อยละหก ร้อยสอบต่อหกสอบร้อยถังต่อหกถังเพราะว่ากระสอบหนึ่งเขาสิใส่สามถังเนาะ
แม่น
เขาสิคิดตามนั่น แต่เขายังบ่ทันได้เอาดอก อันที่อันค่าจ้างเขาน่ะ
อืม
เขาก็สิจนแล้วหน้าพุ่นแหละรอบต่อไปเขาก็สิมาปั้นให้อีก เขาย่านครับแปลเจ้าใหม่เขาเลยมัดจำไว้แบบ อืมยังบ่ทันมาเอาถามมาเอาเทื่อเดียว แล้วนะแล้วก็มาเอาค่าอันนั่นก็สิหลายสอบอยู่
อืม
ได้สามสิบหกสอบ ปีที่แล้วได้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่นะ
เรื่องอาชีพ
ร้อยห้าสิบ แต่ว่ายังอีกสาม สามหม่อง อันเขาเพิ่นนั่น สามแถวเออแมนแถวแรกแล้วเรียบร้อยแถวที่สองก็ฟังอยู่กลางธงแถวที่สามก็อยู่ฝั่งนั่น ก็สิบ่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบหกสิบอยู่ ก็สิได้หลายอยู่ มันก็บ่หลุดลื่นกันดอกแต่ละปีก็ห่างกันแค่ บ่เกินห้าศอก แต่เขานายาลีงามในปีนี้ งามกว่าปีที่แล้วงามสม่ำเสมอ เราสิได้หลายอยู่ แต่เขาเจแหล่เพิ่นสิเกี่ยวมันจัดนี่ได้
อืม
อืมซิมอนว่า
โอ้
ของเขาแล้วมันเหลืองอะไรแถวน่ะเนาะ
อืม
หมากมามันชุก
แถวพังอ่ะนะมันเหลืองมันสุกแล้ว ชั่วโมงแล้วมันสูบน้ำดำเนี่ย ของสุกข่อยก็ยังเหลืองแล้วจะได้เกี่ยวเพอๆก็จะได้เกี่ยวในอาทิตย์
ตัวเบิ่งในตะกร้าเองนะเองเบิ่งว่านคือเขียวมือนี้คือแดงจึงครึ่งอยู่
เจ้าลงมือแล้วก็สิได้ลงยาวเลยเด้
อุ้ยหนาว
คงเจ้าเรื่องทั่วทง
อื้อ
ไล่ๆกัน
เกี่ยวกับบ่ได้ยากหรอกพี่น้อง ขอเพียงแต่ว่าฝนบ่ตกแค่นั้น
เด้อันนี้ฝนสิพังเบิ่งสิพังอยู่
แป๊บเดียวแล้ว ก็บ่ได้เมื่อยเท่าดำนา
มาเด้อ น่ากินอ่ะ
อย่างเด้อ
ซิมอนเขาใส่เขาไปใส่เบ็ดเขาได้ มื้อเช้ามันว่าได้โลกว่า
อืม
เนี่ยตัวใหญ่
ไปใส่อยู่หอยโม่เลย
บ่ขายเบิดบ่
เบอร์ขาย
บักสุดอันได้สามโล
มันเอาบ่ได้ขาย
แต่บุญมาบ่
มากับแบ่งให้เขายายลี่กินเด้
อืม
มันเอาบ่ได้ขาย
เห็นแล้วเอามือเฮือนแม่บักตง
เนี่ยตัวใหญ่ แต่มื้อนี้นั้นงด
บักถั่วดำแห้งมันแล้วมันเลยใช่
มันมันกว่าเขา
มันไปหากินมาตลอดเนาะ
เขาก็อยู่สองคนเขาละพ่อแม่เขาบ่อยู่
เอา
ขึ้นอุดมไซ
เขาจะกิน ต้มกบ
จะมากินยังไงมัน
เขาบ่กินแล้วเขาบ่อยาก
โอ้ตะกี้ให้ส่วนเขาไปใส่อยู่แต่ว่ามัน
อ๋อเขากินจิรอ
มันไปใส่หอยหวาน
เขาเขาไปขุดจิรอ
อ๋อ
แถวนั้นได้เห็นวะ มันออกกันเด้อ
หัวใหญ่เดี๋ยวไป
ไปเช้าเห็นแต่เขาพูดเบิ่ง
แถวอันห้วยอัน ห้วยแดงแถวดินทรายหลายหลายยายรุ่นจิรอนะ ไปขุดไปจังเมือง
บ่จักมือว่างเลย
เอามือไปอื่น
พวกมันว่างไปเกี่ยวเขาลายเลยวันแถวดินทรายเลยแถวอัน
มื้ออื่นจังให้มันบุญ
กับแถวข้างห้องอ่ะ
มัน
มัน
แถวอยู่เทิงพุ่นน่ะ
ไปชวนไป
มันออกมาแต่ปลาหกนะ
มองเขาขุดอื่นขุดอย่างหลายแต่แล้วก็ห้อยมีเขาขุดอยู่แต่ว่ามันออกมาเรื่อยเด้
อืม
เต็มอยู่ เมื่อใดว่างๆสิพาเด็กน้อยไปขุดจิโปม เดี๋ยวนี้มันออกมา มาวางไข่อ่ะ
ไปซะเดี๋ยวบ้านเขาก็ไป
หลาย
เขาแล้วเวีย
เริ่มเห็นฮอยขุดแล้วแต่ว่าก็มันหลายเนี่ยมันออกมาเสมอ
สงสัยมืออื่นมือเขาก็ไป
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ
เขาอากาศมันดี
ยังคิดอยู่ว่าเมื่อเอิญจะไปหาเฮ็ดหรือบ่ไปเนาะ ยังลังเลอยู่
ไปเลาะรถแทน
ไปแล้วพี่น้อง
ไปครับ
สบายด
สบายดีี มันก็ได้อยู่